ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามการเจริญเติบโตของปูเล่นะคะ ที่เราย้ายลงจากถุงดำนะคะ มาปลูกลงในกระถางวันนั้นนะคะ วันนี้ก็มีอายุนะคะ สิบสอง วันแล้วเนาะ หลังจากที่เราย้ายลงปลูกเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงต้น บำรุงใบให้เขาใบใหญ่แล้วก็เขียวนะคะค่ะ แล้วก็จะตัดแต่งใบไปด้วยนะคะ ก็จะเด็ดใบล่างนะคะ ใบที่แก่มากนะคะ แล้วก็ใบไหนที่เป็นโรคแล้วก็เด็ดออกนะคะ แล้วก็ทำการพรวนดินค่ะปูเล่ที่เราปลูกนี้นะคะ ก็จะมีหนอนนะคะ แล้วก็ศัตรูพืชนะคะ มากัดกินอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์เนาะ เราไม่ได้ฉีดพ่นน้ำหมักไล่แมลงเลยนะคะ อันนี้เราก็หมั่นมาดูทุกวันนะคะ แต่ก็จะมีหนอนนะคะ มากัดกินบ้างนะคะ เราก็จะมาดูทุกวันนะคะ ส่วนมากก็จะเจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะ แต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ แล้วก็ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ เกินสามวันเนาะ ถ้าสามวันไม่มาดูนี่ใบผักไม่เหลือนะคะ เพราะว่าถ้าเราหาทุกวันเนาะ ก็จะได้หนอนตัวเล็กนะคะ การกัดกินใบผักของเราก็จะไม่เยอะมาก ไม่เสียหายเยอะนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้เกินสามวันนะคะ หนอนเขาตัวโตเริ่มโตขึ้นเนาะ ก็จะกินใบผักของเราได้เยอะขึ้น แล้วก็ใบผักของเราก็จะเสียหายเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหมั่นดูทุกวันนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกอันเก่านะคะ ก็หมดแค่นี้แล้วค่ะ ก็พอได้ใส่บำรุงต้นปูเล่นะคะ เราก็จะใส่แค่สองกรัมนะคะ สองกรัมก็รอบต้นพอดีค่ะ ก็เป็นการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะ ตั้งแต่เราปลูกมานะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นปูเล่นะคะ ที่เราพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ไปวันนั้นเนาะ ก็ผ่านมา สิบสอง วันค่ะท่านผู้ชมก็คือโตเร็วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นที่สมบูรณ์บ้างนะคะ ไม่สมบูรณ์บ้างเนาะ เพราะเขา คนละชนิดกันนะคะ ก็จะมีปูเล่สีม่วงนะคะ แล้วก็ปูเล่ชั้นใบหยิกนะคะ แล้วก็ปูเล่โตเกียวนะคะ สายพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่เรา ปลูกแล้วก็เพาะ ผสมรวมกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นปูเล่ประดับนะคะท่านผู้ชม เขาก็ ถือว่ายังโตไม่เต็มที่นะคะ เขาก็จะโตได้อีกเนาะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ปูเล่ก็มีอายุ สองเดือนกว่านะคะ สองเดือนนิดๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ช่วงที่เขาสวยที่สุดก็จะเป็นเดือนที่ สามถึงสี่ นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพื้นที่ของเราก็คืออากาศไม่ค่อยเย็นนะคะ สีก็เลยไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะคะ เดือนที่ ห้าถึงหก นะคะ ลำต้นเขาก็จะสูงขึ้นนะคะ แต่เขาก็เป็นพุ่มสวยเหมือนเดิมค่ะ